ครับพบกับช่องTongDaDeen Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมา test เครื่องเสียงกลางแจ้งกันนะครับ ก็ ไม่ได้กลับบ้านนานนะครับ พอดีวันนี้มีโอกาสได้เข้ามา บ้านก็เลยจะมา test เครื่องเสียงนะครับผมก็เข้ามาดูกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องTongDaDeen Channel กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามา ลองเปิดเครื่อง test กันดูเลยนะครับ เครื่องเสียงนี่ผมก็ทยอยซื้อนะครับ ซื้อไม่นานแล้วพอดี ปิดโควิดก็ไม่ได้กลับบ้านสักทีนะครับ ก็เลยไม่ได้ลอง เดี๋ยวนี้ผมว่าจะ ลองจ่ายไฟแล้วก็ลอง test เสียงดูนะครับ ว่า มัน ยังใช้ได้ปกติไหมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไป เปิดไฟ test กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เริ่มจากการ เปิด mix ก่อนนะครับ โอเค mix แล้วก็มาที่ power ครับผม ที่ผมใช้วันนี้ก็จะมี mix ของ Anto นะครับ ตัว M ไม่ใช่ครับ Z MX 122 นะครับผม ก็ใช้แค่ตัวเล็กๆก็พอแล้วนะครับ ไว้สังสรรค์ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น power นะครับ power ผมใช้ของ Tarp Atom 3002 นะครับ ตัวนี้ก็ แรงนะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับ แล้วก็จะเป็นEQ ของ DBX นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ แล้วก็เป็น cross ก็เป็นของ Pro Eurotech นะครับ cross 3ทาง แล้วก็จะมี Alesis นะครับ คือ เอาไว้ใช้สำหรับร้องคาราโอเกะ เป็น Echo นะครับ แล้วก็ ตู้ 12 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นตู้สั่งประกอบนะครับ 2 ใบคู่หนึ่งนะครับผม สายผมก็ใช้เป็นของ Connect นะครับ สาย Connect อย่างดีนะครับ เบอร์2คูณ 2.5 นะครับสำหรับงาน PA โดยเฉพาะ แล้วก็ ไมค์นะครับ ไมค์ผมก็ ใช้เป็นของ Shure นะครับ ตัวนี้ SV 100ของแท้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิด เสียง test กันดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง ทีนี้ผม ไม่ได้ต่อ sub bass นะครับ sub bass ไม่ได้ยกออกมานะครับ ก็ใช้แค่คู่กลางแหลมนะครับ เดี๋ยวเรามาหาเพลงลองเปิด test กันดูนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นรำวงแล้วกันนะครับผม โอเค เปิด power เลยนะครับ โอเคมาแล้วยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับ ไม่ได้เปิดนานเลยนะครับ
ฉันได้แค่ตัวและเขาได้ทั้งใจและเขาได้และเธอไปฉันได้แค่
สำหรับคนบันเทิงนะครับต้องมีนะครับ ขาดไม่ได้ใจมันรัก
ฉันได้แค่มองและเขาได้ทั้งใจและเขาได้และคู่รักของตัวฉันเป็นควาย
เอาไว้สังสรรค์กับ ครอบครัวนะครับ ก็จะเป็นชุดเล็กประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเร่งเสียงดูสักหน่อยนะครับ
โอ้โห
เช็ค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  เดี๋ยวลองไมค์กันดูนะครับว่ามันจะดังไหม เช็คเช็ค test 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 โลโลโล1 2 3 test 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 เช็คเช็ค โลโลโล1 2 3โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง test ไมค์กันดูนะครับ จะดังไหม เช็คเช็ค test เช็คเช็คเช็ค test โล1 2 3เช็คเช็ค เช็ค เช็ค test test โลโลเช็ค เช็คโอเคใช้ได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวเราเปิดเพลงคอไปด้วยกันนะฮะ
เดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันถ่ายแล้วเอาไปลง
ได้ยินเสียงเพลงแล้วเร้าใจนะครับ
ลองของมันแล้วลองการตายก็ต้องขายเสียดาย
ก็เจอโควิดนะห่างหายกันไปนาน วันนี้ได้กลับบ้านก็ลองมา test กันดูหน่อยนะครับ
ดูเด็กๆตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็น
เอ้าอย่าไปอย่าไป
ตาหรือไม่ดิเก่งตกไปอยู่
เก็บทรงไม่อยู่แล้วตอนนี้ผม โอ้มีตัวเล็กมาให้กำลังใจด้วยนะ ใช่ครับ
ดีรู้เรื่องเลย มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะมันใช่ไหมจะบอกมันชอบถูกใจ
แล้วพอดีตัวนี้นะครับผมเอามาแค่กลางแหลมนะครับเบสก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ก็มีเบสอีกคู่หนึ่งแล้ว18 นิ้วแต่ไม่ได้เอาออกมา
ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้เป็นอะไรเก็บตังค์
มีท่านผู้ชมด้วยนะฮะโอ้โห3 ตัวเลยให้กำลังใจกันนะครับ น้องเซนทรัล น้องฟิวเจอร์ น้องหมอนทองครับผม อย่าไปอย่าไป
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เอาก็เสียงสายเสียดีหน่อย เสียดีไหมครับ
ไปสองสามที
ยังใช้ได้อยู่นะ
โคตรดีโคตรดีโคตรดี
ถ้าเก็บทรงไม่อยู่นะช่วงนี้ผมก็จะเก็บทรงไม่อยู่เหมือนกันนะครับ
จะว่ามันช่างถูกใจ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 ทำไมมันมองอย่างนี้
ไม่ได้เล่นสักนาน นะ ได้ยินเสียงก็โอ้โห
เก็บส่งไม่ได้
คึกคืนนะ
เก็บส่งแล้วไม่ค่อยอยู่แล้วกูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วเชิญใจดูพลังเข้าไปแล้วหัวสมองรื่นไหลดูต้องเมามากมายเชิญมาที่จะได้เป็น
อย่าไปอย่าไป
นั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้อะเดินยกอยู่กลางถนนกับรถชนหัวใจจะวาย
ก็เซตนี้ผมก็ เดี๋ยวเบาเอ็กโคหน่อยนะ เอ็กโคมันดังไป เช็คโอเคครับ ก็ชุดนี้ผมก็ทยอยซื้อมาก็ทีละอย่างสองอย่างนะครับ แอบเมียซื้อฮะ สารภาพกันเลย ก็ชุดนี้ก็หมดไปน่าจะ หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ทยอยซื้อครับ
ยังอยู่ต่อกับพวกเราช่วงนี้ครับผม เก็บทรงไว้อยู่
ใครยังไม่เมาขอเสียงหน่อยเว้ย
สำหรับคนไหนที่พาเมียมาด้วยก็แล้วกันนะทีนี้ เตรียมตัว
1 2 3 กี่โมงแล้วทำ
3 4เอ้า ไม่กา
พากินแล้วไม่เห็น
ตอนเดินทาง มาหา
โทรจิตจนละมือชา
เยอะเยอะ
ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง
หาคุณตาหรือไง
คนคิดถึงเข้าใจเอาเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่
วันนี้ขอปล่อยสักวันนะครับ
ก็กลายเป็นประเด็น
นานๆได้กลับบ้านนะ
รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ก็ไม่นานแล้วก็โทรกลับมาเอาแล้วว่าก็เป็นเสียงคนอื่น
มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
แทบล้มชีวิตเมื่อเขา
กับ ช่องTongDaDeen Channel
ขอโทษนะครับ
เยอะ
คุณ
พับพับ คุณขอพับ
โอ้พับพับพับ
แล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
เป็นคนชอบสนุกนะครับ
ก็แฟนมึงไหน
อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดครับ
ต้อง
ชั่วโมงนี้
ต้องรีบมารักก่อน คอยไปเคียงกัน
ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า
ไม่ธรรมดาไม่ผสม
ก็ใช้ได้นะครับสำหรับงานปาร์ตี้เล็กๆนะ เอาไว้สังสรรค์นะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ สงกรานต์หรือปีใหม่ เข้าพรรษาออกพรรษาอย่างเงี้ยครับผม หรือมีงาน แบบเอาไว้ ขึ้นทำบุญบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมก็ว่าน่าจะพอดีแล้วนะครับ กับงบประมาณนี้
ไม่กลับ
เอ้าอย่าไป
ปีแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนละมือชา
มือเขียวไปหมดแล้ว
ไม่ยอมแหกตาดูเวลาเรื่องอะไร คนคิดถึงเข้าใจเปล่า
อย่าไปอย่าไป
ตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นเย็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบมาเลยนะ ไม่
จริงๆมีไฟแสงสีด้วยนะ
เราไว้เป็น
แต่เผอิญว่าไม่ได้มานะครับ
ช้างเองกันแทบล้มชีวิต
เดี๋ยวรอบเย็นค่อยว่ากันนะจัดเต็มจัดเต็มอีกรอบนะครับ
ขอโทษนะครับเอา
แฟนมือขอพัก
อย่าไป
พักแฟนมือขอพักพักพัก
ระวังคอเคล็ดด้วย
เสียงหลัก
คนเดียวก็สนุกได้นะครับ
หลับไม่รู้เรื่องเลย
มันอยู่ที่ใจ
นอกนอกนอกกันแดดเงินสายต้อง
อย่าไปอย่าไปครับอย่าไป
จอ คอยไปเคียงกันสามชา แฟนคุณขอพัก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 แฟนมึงขอพัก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 ก็ตอนนี้เสียงหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยยอมยอมยอมก็แฟนมึงได้ นอกนอกนอกกันแดดลำสับตับ ตับตับตับมารักต่อ คอยไป
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอฝากกันไว้แค่นี้นะครับสำหรับ การ test เครื่องเสียงนะครับของ ช่องTongDaDeen Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ เย้ เอาปิดท้ายหน่อยนะ
ด้านหลังซ้ายระวัง
ชอบสนุกนะ
ก็ฉันชอบ
เที่ยวมันผิดหรือไร
ฉันรักใครเสียงดนตรี
อ้าวว่าไงครับหมอนทองหมอนทองคะว่าไงคะ
1 2
อาเต้นกับพี่หน่อย one two เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยโยโย เต้นด้วยกัน